ค่ะ ไปดูดิใครมา
มา
เธอเดิน โอเค อร่อยไหมครับ สวัสดีค่ะพี่เกลลี่ ตอนนี้เรามารับน้องธันวาที่โรงเรียนนะคะ แล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร
เออ น้องธันวาอยู่ในห้องนะคะ เดี๋ยวจะออกมาแล้วนะ ไปแล้วรับธันวามาแล้วธันวาครับสวัสดีครับพี่ๆก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน ค่ะ ไปดูดิใครมา ทันทาแรมแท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 มไหนไปเปิดดูดิไปเปิดดูดิใครมา เปิดข้างหลังนู้นเปิดข้างหลัง เปิดข้างหลังนู้นก่อนไปดูฝั่งนู้นดิใครมา
หนึ่งสองสามมา
ฝั่งนี้มาดูดิใครมา
ใครมา
เธอเดิน <laughs> แม่กูกับพี่ดีไซน์มารับ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราไปรับน้องธันวาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราพาธันวามาเซ็นทรัลเฟสใช่ไหมลูก เราจะไปเล่นอะไรครับ
บ้านบอล
บ้านบอลโอเคเลย นี่นะคะ พี่เกลลี่กับพี่ดีไซน์อยู่ตรงด้านนี้นะคะ
ถ้าบอลมันมาบายิ้มหวานด้วย
โอ้จริงเหรอเขามอง เขามองมาแล้วเขายิ้มหวานเหรอ โอเคฝรั่งยิ้มหวานให้น้องทันด้วย
โอ้มีขาว
เขาเจอเขาเจอ Care Bear สุดที่รักแล้วนะทุกคน
มีหลายสีมาก
พี่เกล
เฮ้ยมีครบทุกสีเลยอะ
ใช่มีครบทุกสีเลย เอาไปเก็บที่เก่า <laughs> ใช่ตอนเรามาซื้อไม่มี
ตอนเรามาซื้อมันไม่มี
พอเราไม่มาซื้อ มีครบทุกสีเลย สีขาวน่ารักมากเลยแม่กุ้ง
สวยอะ
จริง บอกว่าอย่าแวะ <laughs>
เอานาทีตาจะได้ตัวไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นะคะ เกลลี่กับดีไซน์เลือกตัวนี้นะหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันต้องแกะดูก่อนมันต้องแกะดูก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าแกะพร้อมกัน
แกะ แก้วก่อนแล้วพี่แก้ว อ๋อ มันมีที่หุ้มแม่ก็คิดว่ามันขาวเหมือนกันหมด
เฮ้ยหนูรู้แล้วหนูได้
มาแล้วพี่เกลมาแล้ว ไอ้ลองแกะดิลองแกะลองแกะลองแกะ
เฮ้ยหนูรู้แล้วหนูได้ตัวนี้สีอะไรสีฟ้าเหรอ จริงเหรอ
ไอ้ลองแกะก่อนลองแกะก่อน
เฮ้ยพี่ได้ตัวนี้ใช่เหรอ ใช่เหรอ
นี่ตอนนี้ทำมามาหยอดไข่ ดูดิว่าจะได้ตัวไหนนะคะทุกคนสไปเดอร์แมนไหนดูดิโอ้มันยังแกะดูไม่ได้เลยว่าเป็นอะไร ทำไมจะแกะเลยเหรอครับ อ่ะแกะแกะแกะ ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ของธันวาจะเป็นสไปเดอร์แมนนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าได้ตัวไหนนะ ทุกคนจะได้ไหนธันวาจะได้ไหน ตื่นเต้นตื่นเต้น
มาได้แล้วธันวาหยอดอย่างไวอะเร็วเร็วเร็วนี่มันหยอดเร็ว
ไม่หรอก
เฮ้ยตัวอะไรอะสไปเดอร์แมนอะไรอะไหนดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สไปเดอร์แมนใช่แล้ว
ไม่ใช่ไป
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาซื้อบัตรบ้านบอลนะคะ หลังจากที่ไปรับน้องธันวามาแล้วเราจะพาธันวากับพี่เกลลี่แล้วก็พี่ดีไซน์เล่น เล่นบ้านบอลกันใช่ไหมครับโอ้โห
อะไรห้า
ไปรอไปจ่ายตังค์ไปค่ะทุกคนตอนนี้เราได้บัตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ถุงเท้ามาด้วยเดี๋ยวพี่เกลลี่จะเล่นกับน้องใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
วันนี้จะปล่อยให้แม่นั่งรอด้านนอกนะคะพี่เกลลี่จะเข้าไปเล่นกับน้องนะกับดีไซน์ด้วยอ่ะใส่ถุงเท้ากันเลย อันนี้ธันวาครับถุงเท้าธันวาครับ ไปแล้วนะคะทุกคน เอ้า เจอแฟนคลับด้วย <laughs> แฟนคลับมาขอถ่ายรูป แฟนคลับตื่นเต้น <laughs> ไปตอนนี้นะคะพี่เกลลี่น้องดีไซน์แล้วก็น้องธันวาเข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบ้านบอลประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ ใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวเราจะปล่อยเด็กๆเล่นกันก่อนนะคะ เดี๋ยวออกมาจะเล่นอะไรเดี๋ยวแม่เกดจะถ่ายให้ดูนะ นี่นะคะ หลังจากได้เล่นบ้านบอลเสร็จแล้วใช่ไหมลูกเรามาทานอาหารกันตอนนี้ธันวาทาน นี่เลยอะไรครับ นี่คืออะไรครับ ไอติมกับอะไร
น้ำแข็งใส
เออ น้ำแข็งใสนะคะ นี่
เอามาผสมกัน
พี่เกลลี่กับพี่สายก็กินเหมือนกัน เอามาผสมกันเลยเหรอ โอเค อร่อยไหมครับ อร่อยมาก